น้อยคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าแสงเทียน ชื่อนี้คุณปู่เขาเป็นคนตั้งให้ พ่อแม่ของแสงเทียนได้ฝากแสงเทียนไว้ให้กับคุณปู่คุณย่าเลี้ยงดู เนื่องจากคุณพ่อคุณแม่แสงเทียนประกอบอาชีพค้าขาย ทำให้ไม่มีเวลาอยู่เลี้ยงดูแสงเทียนได้ตลอดเวลา คุณปู่และคุณย่ามีอาชีพเป็นชาวไร่ชาวนา แต่คุณย่ามีอาชีพเสริมคือการทำขนมไทยขายที่หน้าบ้าน บางครั้งก็ขายที่ตลาดวัดแถวบ้านบ้าง แสงเทียนใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปในชนบทเล็กๆ แสงเทียนเริ่มเข้าศึกษาที่โรงเรียนเด็กเล็ก วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาไปโรงเรียน คุณย่าจะมีจักรยานคันเก่าๆคันหนึ่ง เบาะคนซ้อนนั้นจะเป็นเหล็กที่ประสานกันเป็นตาราง แต่เวลาแสงเทียนซ้อน คุณย่าจะนำเบาะนุ่มๆ มารองที่เหล็กนั่น เบาะนั้นก็เป็นเบาะที่คุณย่าประณีตเย็บเองกับมือ แสงเทียนซ้อนจักรยานคุณย่าและกอดเอวคุณย่าไปโรงเรียนแบบนี้ตลอด ไม่ว่าจะไปโรงเรียนหรือไปที่อื่นก็ตาม โรงเรียนเด็กเล็กตั้งอยู่ในรั้วเดียวกับวัด คุณย่าของแสงเทียนเป็นคนที่ธรรมะธัมโม ทุกวันพระคุณย่าจะมาที่วัดเสมอ ก่อนวันพระหรือภาษาแถวบ้านเรียกกันว่าวันโกน คุณย่าจะเตรียมทำขนมตั้งแต่ตี 2แต่เวลาตี 2ไม่ใช่แค่ก่อนวันพระนะที่คุณย่าจะตื่น แต่เป็นเวลาตื่นนอนปกติของคุณย่า คุณย่าเป็นคนที่ทำขนมเก่งและอร่อยมากๆ เช่น ข้าวต้มมัด ขนมใส่ไส้ ขนมเทียน ขนมตาล ขนมแตง แต่ยังไม่หมดนะ นี่แค่ขนมส่วนหนึ่งที่คุณย่าทำเท่านั้น ยังมีอีกมากที่ไม่ได้พูดถึง ต้องบอกก่อนว่าแสงเทียนเป็นคนที่ชอบทานขนมฝีมือคุณย่ามากๆ หลังจากที่คุณย่าทำขนมเสร็จ คุณย่าก็จะทำกับข้าวและรีดเสื้อผ้าให้แสงเทียนทุกเช้า ใกล้จะรุ่งเช้า นาฬิกาปลุกของแสงเทียนจะเป็นวิทยุของคุณปู่ ที่คุณปู่จะเปิดทุกเช้า หน้าที่ของแสงเทียนหลังจากตื่นนอน คือแสงเทียนจะช่วยคุณย่าเก็บมุ้ง เก็บที่นอน ก่อนเตรียมตัวอาบน้ำ เมื่อแสงเทียนอาบน้ำเสร็จ คุณย่าจะเป็นคนแต่งตัว หวีผมและปะแป้งให้แสงเทียนในทุกเช้า จากนั้นก็ถึงเวลาอาหารเช้าที่ต้องอยู่ทานกันพร้อมหน้าพร้อมตา ที่มีทั้งคุณปู่และคุณย่า แสงเทียนมีความสุขมาก เวลาเธอได้ทานกับข้าวฝีมือคุณย่า ใกล้ถึงเวลาเคารพธงชาติแล้ว คุณย่าต้องไปส่งแสงเทียนที่โรงเรียน แสงเทียนซ้อนจักรยานและกอดเอวคุณย่า หน้าตะกร้าจักรยานก็จะเป็นตะกร้าหวายที่เต็มไปด้วยขนมที่คุณย่าทำ และปิ่นโตเถาใหญ่ และดอกไม้ที่จะนำไปวัด ซึ่งทางโรงเรียนเด็กเล็กทุกวันพระทีไร คุณครูจะพาเด็กๆขึ้นไปที่ศาลาวัด เพื่อฟังพระสวดและทำบุญร่วมกัน แสงเทียนจะชอบไปนั่งกับคุณย่าเสมอ ระหว่างพระสวด แสงเทียนจะชอบหาขนมฝีมือคุณย่าในตะกร้าทาน ความใส่ใจและความรู้ใจของคุณย่าที่มีต่อแสงเทียนนั้น คุณย่าก็จะนำขนมใส่ถุง แยกออกมาให้แสงเทียนไว้ทานเสมอ หลังจากทำบุญใส่บาตรเสร็จ คุณครูก็จะให้เด็กๆต่อแถว และเดินกลับไปยังโรงเรียน แสงเทียนได้แยกกับคุณย่าที่ศาลาวัด แสงเทียนโบกมือบายบายคุณย่า พร้อมกับหิ้วถุงขนมกลับไปที่โรงเรียน และแบ่งให้คุณครูทาน พอถึงเวลาเลิกเรียน แสงเทียนจะนั่งชิงช้ารอคุณย่าที่สนามเด็กเล่นที่หน้าโรงเรียน คุณย่าจะปั่นจักรยานคันโปรดมารับแสงเทียนกลับบ้าน พอถึงบ้านคุณย่าก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้แสงเทียนและรีบนำไปซัก เพราะแสงเทียนมีชุดนักเรียนเพียงชุดเดียว ส่วนแสงเทียนนั้นก็จะมาประจำที่ที่ของเธอคือหน้าโทรทัศน์ คุณย่าจะเปิดช่องจ๊ะทิงจา และนำขนมที่คุณย่าทำไว้มาให้แสงเทียนทาน เมื่อแสงเทียนอายุครบ8 ขวบ คุณย่าได้สอนให้แสงเทียนปั่นจักรยาน เพื่อให้แสงเทียนปั่นไปโรงเรียน เนื่องจากคุณย่าเริ่มที่จะปั่นจักรยานไม่ค่อยไหวแล้ว เพราะด้วยอายุของคุณย่าที่มากขึ้นในทุกๆวัน เมื่อแสงเทียนโตขึ้น แสงเทียนได้เข้าศึกษาโรงเรียนประถม ที่อยู่ตรงข้ามโรงเรียนเด็กเล็กที่แสงเทียนเคยเรียน หรือโรงเรียนประถมในหมู่บ้านนั่นเอง ชื่อโรงเรียนว่าโรงเรียนวัดเกาะน้อย วันที่ 8 เดือนสิงหาคม ณ ที่โรงเรียนวัดเกาะน้อย ที่แสงเทียนได้เรียนอยู่ หลังจากที่ทำกิจกรรมหน้าเสาธงเสร็จ คุณครูท่านหนึ่ง เดินขึ้นบนเวที พร้อมถือไมโครโฟน ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส กล่าวสวัสดีนักเรียนและได้ประกาศว่า ใกล้ถึงวันแม่แห่งชาติแล้ว ทางโรงเรียนจึงจะมีกิจกรรมต่างๆขึ้น ให้นักเรียนเลือกส่งผลงานเข้าประกวด กิจกรรมจะเป็นการเรียงความวันแม่ แต่งกลอนวันแม่ วาดรูปวันแม่ ให้นักเรียนแต่ละชั้นเรียนส่งผลงานเข้าประกวดทุกคน ภายในวันที่ 11 เดือนสิงหาคมในช่วงเช้า แสงเทียนก้มหน้าและน้ำตาซึม เพราะทุกๆปีใกล้วันแม่ แสงเทียนจะเจอเพื่อนล้อเสมอว่าเป็นเด็กไม่มีแม่ ซึ่งมันเป็นปมในใจของแสงเทียนมาโดยตลอด เมื่อเลิกแถว นักเรียนแต่ละคนได้แยกย้ายกันเข้าห้องเรียนไป คุณครูได้อธิบายกิจกรรมวันแม่ให้แสงเทียนและนักเรียนทุกคนในห้องฟังว่า แต่ละกิจกรรมนั้นมีกติกาและรายละเอียดอย่างไร ขณะที่คุณครูอธิบายอยู่นั้น มีเด็กนักเรียนผู้ชายยกมือถามคุณครูว่า คุณครูครับ แล้ววันแม่น่ะ ต้องเอาแม่แท้ๆมาใช่ไหมครับ พูดจบ พร้อมหัวเราะเยาะและมองมาที่แสงเทียน จากนั้นก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นมาจากข้างหลัง ก็เป็นกลุ่มเพื่อนที่หัวเราะชอบใจกันใหญ่ และมองมาที่แสงเทียนเช่นกัน 16 นาฬิกาถึงเวลาเลิกเรียน แสงเทียนได้จูงรถจักรยานตนเองออกจากโรงเรียน เมื่อแสงเทียนถึงบ้าน แสงเทียนก็สวัสดีคุณย่าที่กำลังนั่งเช็ดใบตองอยู่ใต้ถุนบ้าน คุณย่าสังเกตเห็นแสงเทียนที่ผิดปกติ เพราะปกติแสงเทียนต้องร่าเริงและยิ้มแย้มแจ่มใสเข้ามาอ้อนคุณย่า แสงเทียนหน้าบูดเดินขึ้นบ้านไปนั่งที่โต๊ะหนังสือ คุณย่าจึงเดินเข้าไปถามแสงเทียนว่าเป็นอะไรไป จึงทำให้คุณย่าได้รู้ว่าแสงเทียนนั้นโดนเพื่อนล้อว่าเป็นเด็กไม่มีแม่ ทำให้คุณย่าโทรหาแม่แสงเทียนเพื่อให้มาวันแม่ปีนี้ เมื่อแม่แสงเทียนตกลง คุณย่าได้ไปบอกแสงเทียน แสงเทียนดีใจเป็นอย่างมาก ณ วันที่แม่แสงเทียนมาถึง แสงเทียนได้รีบกลับจากโรงเรียน เพื่อมาเจอคุณพ่อคุณแม่ แต่ในวันนั้น คุณย่าไม่สบาย จึงต้องทำให้คุณย่านอนที่โรงพยาบาล ณ วันที่ 12 สิงหาคม วันแม่แห่งชาติ ที่โรงเรียนวัดเกาะน้อย เมื่อเริ่มเข้าพิธีไหว้แม่และติดดอกไม้ แสงเทียนได้นึกถึงและคิดถึงคุณย่า เพราะแสงเทียนไหว้คุณย่าทุกปี แสงเทียนก็ได้แต่คิดว่าทำไมกอดนี้ไม่อบอุ่นเหมือนเคย เมื่อถึงบ้าน แสงเทียนรีบวิ่งไปเก็บดอกมะลิที่หน้าบ้าน และรีบวิ่งขึ้นบ้านไป คุณย่าที่กำลังนั่งห่อขนมอยู่นั้น ได้หันมาและถามแสงเทียนว่า เออ จะรีบวิ่งไปไหน เดี๋ยวก็ล้มหรอก แสงเทียนยืนตรงหน้าคุณย่า แล้วค่อยๆคุกเข่าลง แสงเทียนวางดอกมะลิสดที่ตักคุณย่า และก้มกราบที่ตักของคุณย่าด้วยความนอบน้อม และบอกกับคุณย่าว่า หนูขอเรียกย่าว่าแม่ได้ไหม คุณย่าโอบกอดแสงเทียนอย่างอบอุ่น แต่ก็สายไปเสียแล้ว หลังจากเสร็จพิธี พ่อแม่และแสงเทียนที่กำลังนั่งรถกลับบ้าน ระหว่างทางมือถือของคุณแม่แสงเทียนได้ดังขึ้น เมื่อคุณแม่แสงเทียนรับ สีหน้าของคุณแม่นั้นเริ่มเปลี่ยนไป คุณพ่อได้เปลี่ยนจากเส้นทางกลับบ้านไปยังโรงพยาบาลทันที เมื่อแสงเทียนไปถึงที่โรงพยาบาล แม่แสงเทียนได้พาไปนั่งที่หน้าห้องห้องหนึ่ง นั่งไม่นานนัก มีพยาบาลเข็นเตียงที่คลุมผ้าด้วยสีขาว แล้วเดินมาหยุดที่ตรงหน้าแสงเทียน พยาบาลค่อยๆเปิดผ้าคลุมออก สิ่งที่แสงเทียนเห็นนั้น เป็นร่างของคุณย่าที่นอนแน่นิ่งหลับตาสนิทอยู่บนเตียง แสงเทียนใจแทบสลาย จนทำให้รู้ว่า ความอบอุ่นที่คุณย่ามอบให้แสงเทียนนั้น ก็เป็นความอบอุ่นที่คนเป็นแม่คนหนึ่งมอบให้กับลูก